เอาเพลงลูกทุ่งไม่เอาเพลงอันนี้ แม่สูอะ
อุ้ยเขาเจ้าพากันจบปีสี่เขาเจ้าพากันไปเที่ยวอยากไป
เอาบังนี่เป็น
ผู้ใดพ่อนบอก
เออ
ไปสาย
เออเขาเจ้าจะไปเที่ยวอ่ะ จันทร์
เออนี่
ไปเที่ยวไหนกัน
ไปเกาะ
ไปเที่ยวจันทร์นะคะพรไปเที่ยวจันทร์อยากไป
นี่ทะเลนี่
เที่ยวจันทะเลเหรอ
นี่ไปบ่เฮานี่ไปหัวหินนี่
กันจะเขาเจ้า
หวีคืองามแท้ก็อยากไปมึงแน่ หวีแต่ว่าบ่มีเงินเว้ย
งามแห้ง
เอองามว่ะอุ้ยสีทะเลแบบสุดยอดเลย
ไหนให้เบิ่ง
มูอยากไปตลาดมูบ่เคยไปยักเทื่อ
โอ้ยถ้าเรียนจบยังหาเงิน
เขาอยากไปทะเลน้ำใสๆอ่ะนะ
อยากไปก็อยากไปอยู่
เกิดมามูบ่เคยไปเที่ยวทะเลได้เด้
มันมันติดอยู่หมองเงินนี่แหละสู
อุ้ยฝรั่ง
ไปอยู่บ่
ฝรั่งเก็บ
ไปอยู่บ่
ของเดียวเรื่องฝรั่ง
ใจแล้วเฮา
ฝรั่ง
อีเบียไปไหมจบปีสี่นี่
ไปยู่แต่ยังเหลือเงินนี่
เอออยากไปก็อยากไปอยู่แล้วเงินบ่มีเฮ็ดจังได
แค่สู่ให้ใจสั่น
อีเดียไปขายดากนะ
เอออุ้ย
แม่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 
มีเดียก็ประกาศสองคน
บอก
สูเอาอย่ามาปรึกษากูเลยเนาะ สูเอาอย่าจะปรึกษากูแล้ว
ขายเป็นหยัง
ไปอยู่บ่สรุปแล้ว
ไปเข้าไป
เข้าก็ไปอยากไปตอนนี้นะอยากตอนนี้คืออยากไป
แล้วเงินล่ะ
เออ ปัญหาเราคือเงิน
ยังไกลสิจบเด้อ
ออกกันไหมล่ะ
สิได้จ่ายหลายอย่างเก่าตัว
ออกกัน
มันจะแพงสักเท่าไหร่สี่ซ่าห้าพันนี่
โอ้
แพงอยู่เด้อสี่หาพัน
ใส่เดือนหนึงได้หนึ่ง
หักเนาะ
ทำไมสิ
ขอแม่
พันมาเมื่อหัวหัวหินเหรอ
ขอแม่แม่ก่อนอู้จังไดดักสิเก่งใจคอจังไดเนาะ
คิดคิด
จะได้เฮาคิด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 
อยากให้งาน
รับปริญญาเนี่ยขายน้ำที่ล่ะ
งานพาร์ทไทม์
อยากให้งานพาร์ทไทม์เนี่ย
โอ้นี่รับปริญญานี่ไปขายน้ำไปขายน้ำเอาน้ำอันอยู่อันร้านป้าต้นนั่นไปขาย
มันสิได้จักบาท
จังไหนมันก็เป็นเงินเก็บ
มันสิพ่ออยู่บ่ล่ะ
ยังก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อย
เอ อไปเรื่อยๆ
นี่นี่เก็บเก็บขวดขายมาล่ะ
เออปากกาคิดดี
เก็บขวด
แมนแมน
เก็บขวดพลาสติก
เออ มันโลดจะบาทมาสบายที่ขายก็ต่านนะ
สิบสองมั้งสิบสอง
เออ
สอง
สิบสอง
แมนนี่ดิ
โลละสิบสองเก็บจักเถื่อ
เก็บ
เก็บไปหลายเลยเนาะ
มาซอยซอยๆกันเก็บเอา
กูจะเก็บตอนปีหน้าผมไม่พอคารถ
เน อะจะจบอีก
เอออีกตั้งหลายตื่น
เฮ้ยมันพอได้อยู่เด้อยู่
แมนแมนเมื่อวานสิไหลเก็บขวดเก็บเป็นตัวนี้มือนี้เป็นต้นไปเนาะนี่ประกาศสลัดสลัดสลัด
ที่น้ำขนอขนาดหนึ่งมองข้างหน้าหอบ่อนก็บ่อนเห็นอยู่บ่ทั้งขยะนั่นยังไปแต่ได้เดือผล
เห็นหนังสิแล้วกันเก่งอยู่ด้วยเนาะแล้วสลัด
แม่ตัวเว้ยไม่ไปตายแค่เดียวเด้
ตกลงว่าจะเก็บขยะอาลีบอก
เก็บขวดก้าวเก็บขวดขาย
ขนอขนาดนั่นไปหาเก็บเอาซื้อ
เกนอตกลง
เก็บตั้งแต่มือนี่เป็นต้นไปดิ
เอามือมือนี้
เออ
เออขวดอยู่ของมูกระไรอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ตอนแหลแฮงสุดยอดละชอบตอนแหลของมึง
เออโอเคโอเคโอเค
เบ
เก็บสิโบกาและเก็บเปล่ามาก
ขวดทิ้งบ่ทันได้เก็บ
อุ้ยกล้าขยะ
เออ
เก็บเร็วๆกูอายคนเร็วๆเร็วๆกล้าคนเลยคนเลยกล้าแบบเยอะเร็วๆคนจะมาเห็นกูอายคนเร็วๆสู่เร็วกล้าทำเวลาอายคน
เอาไปเอาไปไปเดาไปเล่า
หมดแล้ว
โอ้คือหลายเถอะวะเจ้าก็มาเก็บเอาวะ
ไหนนี่หรอ
เออสูขวดหลายละเด้ย่ำได้เสียไปขาย
มันหลายปานนั้นบ่
หลายนั่นแหล้วบักหลายหนึ่ง
เออเขาเก็บมาจักเดือนนะฮึก็เลยไปขายอยู่
กองเต็มหลังของกา
ขายละบายสิไปขายหมู่ก็บ่ว่างเด้อ
บ่ว่างคือกันเด้อ
บ่ว่างคือกันเด้อ
บ่ว่าง
มีเรียนเด้อ
จัดเวรกันที่หลัง
ฉันเล่นติเออจัดเวร
เออแล้วเสียไปขายเสียไปนี่แบ่งเว้นล่ะ
หูอยู่เขาหู
กาได้ไปขายประจำ
เออจะไปขายก่อนเริ่มมือแรกเด้อมืออื่นมึงก็ไปขายก่อนหมู่
อืม
แล้วแกก็มาบอกเพื่อนว่าไปขายที่ไหน
เออได้อยู่
สรุปเป็นว่าขายวันนี้เหรอ หรือขายพรุ่งนี้
ขายมืออื่น
ขาย เออ
ขายมืออื่นให้กล้าไปขาย
เออ แล้วก็แบ่งเว้นกัน
กล้าไปเล่นคนแรกมืออื่น
เออแล้วเพื่อแบ่งเวร
อาจารย์สิจ้าไปขายทีละสองเถื่ออาทิละสองคนเนาะ
ประกาศไปกับไผ
มืออื่นก็ประกาศไปก่อน เอามืออื่นประกาศว่างคนเดียวง่ายพวกเขาบ่ว่าง
กล้าไปคนเดียวได้ไหมพรุ่งนี้
สิยางไงไปรถอะไรคนเดียว
เออเออถ้างั้นก็ได้
เปิดประตูให้หน่อย
กล้า
เนี่ยนี่อะไร
คือว่าแบบว่าขวดเนี่ยมันเยอะแล้วจะแบบว่าไปขายที่ไหนอ่ะ
ร้านขายมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ อยู่ตรงเออตรงร้านสุโขทัยค้าไม้อ่ะ เลยร้านสุโขทัยค้าไม้ไปนิดนึง
ตรงไหน
สุโขทัยไหน ไม่รู้จักสุโขทัย
ก่อนถึงเจริญศรีเนี่ยนะ
มันมีมันก่อนถึงเจริญศรีก็เป็นทุ่งนาใครจะไปรู้
โอ้
เอางี้
ตรงไหน ตรงไหนนะ พูดใหม่
เออสุโขทัยค้าไม้
เออสุโขทัยค่ะมาไป
เออ
มันมีร้านด้วยเหรอตรงนั้นอะ
เอาไว้
ฉันเคยไป
เคยไปขายไหม
เคยไป
เออ
งั้นงั้นก็จะกล้าไปขายนะเพราะเขาจะไปที่ร้านพอดีขอบคุณมาก
กล้าไปขายนะ
ดอยอีพาเพลินมีเรื่องจะปรึกษาหน่อย
หยัง
มันนี้เล่นชวนฉันไปขายขวดแหม่ฉันโมโหว่าจะไปขายใสอ่ะ
ตอนเป็นพวกแกพวกแกไปขายอยู่ไหน
เขาไม่ได้ไปขายเอง
แล้วให้ใครมาขาย
ก็หายกาไปว่าเมืองก็พูดจางหมอก็เลยหายกาไป
แสดงว่าพวกเขาไปถามอากาศที่สุด
เออควรจะไปถามกา
เชิญ
ไป
เออเออเออขอบใจทีหลังไม่ต้องกาเปิด นี่เรื่องจะปรึกษา
อะไร
อ๋อพวกเขาไปขายขวดแม่มือนี่แม่
แต่ไม่รู้จะขายที่ไหน
ไปขายอยู่นั่น ก่อนถึงจะเดินสีนั่น
เจริญศรีมันอยู่ไหนล่ะ ไม่เคยไปเจริญศรี ก็ ไม่รู้จริงๆเขาไม่รู้จริงๆว่าจะขายที่ไหนนี่
เออเธอเคยไปนะ
เออ
เออ ก็เคยไป
งั้นพาเขาไปหน่อยไม่งั้นแกก็ไปขายเองนะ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  เด้อ
เออ แล้วกูไปขายเองก็ได้ เออ
เขียนให้ได้หรอ
เขียนแล้ว
โอ้ย
เก็บกับกู คิดกับกู ขายกับกู สู้มูนี่